ซาฟารีเวิลด์พิกัดสถานที่ถนนปัญญาอินทรา แขวงสามวาตะวันตก เขตคลองสามวา กรุงเทพมหานคร สำหรับบ้านไหนอยากมาเที่ยวแนะนำให้เอารถยนต์ส่วนตัวหรือนั่งแท็กซี่ไปสะดวกที่สุด หรือถ้าอยากประหยัดรถสาธารณะก็ได้ค่ะ รายละเอียดค่าเข้าคนไทย ผู้ใหญ่ 800 เด็ก 700 เข้าได้ทั้ง 2 โซน ซาฟารีพาร์ค มารีนพาร์ค โซนซาฟารีพาร์คเป็นสวนสัตว์เปิดขับรถชมเอง มารีนพาร์คเป็นแบบเดินชมมีโชว์ต่างๆ เด็กสูงไม่เกิน 100 เซนเข้าฟรี แต่มีราคาโปรโมชั่นสำหรับการจองบัตรออนไลน์ หรือแพ็กเกจรวมบุฟเฟ่ด้วย ราคาอาจจะถูกกว่า บัตรรายปี 1,300 เที่ยวได้ทั้งปี มีร้านอาหารเครื่องดื่มขนมเพียบ วันหยุดนี้พาเด็กๆไปเที่ยวสวนสัตว์ซาฟารีเวิลด์พวกเราไปถึง 9 โมงนิดๆ ตรงไปตรงโซนสวนสัตว์เปิดซื้อบัตร วัดส่วนสูงเด็กๆ ไม่ถึง 100 เซนเข้าฟรี พ่อกับแม่เสียคนละ 800 ซื้อบัตรเสร็จก็ขับรถเข้าไปเลย สิ่งแรกที่เห็นคือนกเยอะมากกอไก่ล้านตัว เจออูฐ ม้าลาย แรด วัว กวาง เสือ สิงโต หมี ควาย และมีอีกเยอะค่ะ แม่จำไม่ได้ เด็กๆ ทั้งตื่นเต้นทั้งกลัว พี่เอมเคยไปสวนสัตว์เปิดเขาเขียวครั้งหนึ่ง แต่ก็นานมากแล้วตั้งแต่1 ขวบน่าจะลืมไปหมดแล้ว พ่อกับแม่ก็ตื่นเต้นสุดๆ เช่นกันค่ะ เห็นแบบใกล้ๆก็กลัวนิดๆ แต่ใดๆ เจ้าหน้าที่standby อยู่ทุกจุด พอได้อุ่นใจบ้าง เพราะสัตว์ตัวใหญ่มาก ตรงโซนสวนสัตว์เปิดจะมีป้ายเตือนตามจุดต่างๆ ห้ามให้อาหารสัตว์ ห้ามส่งเสียงดังหรือเคาะกระจก ห้ามเปิดกระจกรถ ห้ามลงจากรถ ห้ามใช้แฟลชถ่ายรูป ถ้ารถเกิดดับหรือรถเสียให้บีบแตรคอยเจ้าหน้าที่มาช่วยค่ะ พอออกจากโซนสวนสัตว์เปิด พวกเราก็ไปโซนมารีนพาร์คเพื่อไปชมโชว์ต่างๆ ซื้อกาแฟ ป๊อปคอร์น เตรียมเสบียงพร้อมลุย เจอม้าแคระน่ารัก ให้อาหารปลา ปลาเยอะสุดๆ และปลาตัวใหญ่มาก คิดแล้วก็ขนลุกค่ะ พวกเราไปครั้งแรกก็จะงงๆหน่อย เพิ่งนึกขึ้นได้ในตั๋วมีแจ้งเวลาและรอบโชว์ต่างๆ นี่นา แม่มัวแต่ตื่นเต้นจนลืมค่ะ พอก้มดูรายละเอียดใกล้ถึงเวลาโชว์ช้างพอดี ขอแวะดูแมวน้ำก่อน เห็นแต่ปลา น้องแมวน้ำหลับอยู่ สักพักก็ถึงเวลาโชว์ช้าง เดินขึ้นไปที่นั่งชมสูงมาก เหงื่อแตกพลั่กเลย เจ้าเอ๋ยเริ่มหิวนมขอเติมพลังหน่อย อิ่มแล้วไปดูฟาร์มไข่ สิงโตทะเล น้องคาปิบาร่า พ่อขอเวลานอกเบรกเคลียร์งานแป๊บหนึ่ง เสร็จแล้วถึงเวลากินข้าวเที่ยง พี่เอมสั่งข้าวมันไก่ ส่วนเอยอิ่มของว่างอิ่มนม ก็เลยกินเฟรนช์ฟรายไปนิดนึง แม่กินก๋วยเตี๋ยวเรือ ส่วนพ่อกินสเต็กหมู กินข้าวเสร็จเด็กๆ ขอถ่ายรูปคู่รถไฟ ต่อด้วยให้อาหารยีราฟ ค่าเข้าคนละ 200 รวมอาหาร จู่ๆก็มีผู้ชายมาขอถ่ายรูปกับเจ้าเอยแชะแชะแชะไปหลายรูปเลย เอยก็เต็มใจถ่ายด้วยนะ เดินไปต่อไปชมตัวอะไรก็ไม่รู้ แม่ไม่รู้จักชื่อ หาอ่านป้ายชื่อก็ไม่เจอ น้องอยู่ในตู้กระจก ชอบขุดทราย ถึงเวลาดูโชว์โลมาแล้วค่ะ คนเยอะมากเช่นกัน แต่ที่นั่งก็คือเยอะสุดๆ เด็กๆก็ดูไปเติมพลังของว่างไป ออกจากสระโลมาก็เดินหาโซนใหม่ไปเรื่อยๆ
มีป้ายล่องเรือน่าสนใจมากค่ะ
มีค่าตั๋วคนละ 230 บาท เด็กๆฟรี กิจกรรมล่องเรือเด็กๆก็ชอบมากค่ะ พ่อกับแม่ก็ชอบเพราะว่าไม่ต้องเดิน ตื่นเต้นน่ากลัว ผจญภัยไปเรื่อยๆ มีงูของจริงด้วยแม่ตกใจตัวใหญ่มาก มีน้ำตกจำลอง สัตว์จำลอง ต้นไม้เยอะ อากาศเย็นสบาย เที่ยวตั้งแต่ 9 โมงจนถึงบ่าย 3 กว่า โอ้แม่เจ้า พลังงานทุกคนใกล้หมดแล้ว ตังในกระเป๋าก็หมดด้วยเช่นกันค่ะ ได้เวลากลับบ้านแล้วค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนะคะ คลิปหน้าไว้เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ